พี่พี่พี่อย่าถ่ายพี่อะ ถ่ายถ่ายรูป กล้องพี่ ไม่ใช่แอปเลย
เอ้า กล้องสดไง นี่เราอยู่ที่ไหนเปรี้ยว เราอยู่แก่งส้มแมวใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะแก่งส้มแมวนะคะ
แก่งส้มแมว จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอะไรนะคะ
จังหวัดอะไรคะราชบุรีค่ะ
จังหวัดอะไรนะคะราชบุรีค่
ราชบุรี
ค่ะ
ะ
สระบุรีค่ะ
เราพาเด็กๆเอ่อโรงเรียนวิทยาลัย
ไป ไปไหนก็ไปปะ
พี ที เค มา
พาเด็กๆ พาเด็กๆไปทัศนศึกษาวันนี้
ทัศนศึกษา
ค่ะ
เดินกันให้หน้ามืดไปเลย
แต่ข้าวหน้ามันไม่เหมือนกันไว้สิ
ลุงเดินเร็วๆหน่อยลุง
คุณครูคุณครู
อ๋อคุณครูคุณครู
คุณครูคุณครูมาจากจังหวัดคอมเมนเดอร์
เดี๋ยวอยากจะเป็นคุณครูขึ้นมาอีกดู
เออมาใช่คุณครูของเต้ย
สวยมากเลยเนาะ
คุณครูเตย
เราเด็กกรุงเทพเนอะเราไม่ค่อยค่อยเห็นอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม เด็กในเมือง
เพื่อนสาวรอเราด้วย
เพื่อนๆรอก่อน
ไอ้อ้วนมันเหงานู่นไปคนเดียวนู่นน่ะ
ไอ้อ้วนไหน
นั่นน่ะ
เกมไง
น่ารักตูมูติมีดูท่าเดินดิเหมือน
เฮ้ยมายืนเรียงกันมายืนเรียงกัน
เอกลักษณ์มาก
ยืนเรียงดิ สวยดิ
ไอ้เปรี้ยวไอ้แพท